ไม่ใช่ผู้รู้เป็นแต่เพียงผู้สอดรู้ ไม่ใช่นักประวัติศาสตร์ เป็นได้แต่เพียงนักเล่าประวัติศาสตร์ ละเมียด PODCAST สวัสดีค่ะ อย่างไรเสียฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของละเมียด PODCAST ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรหลังจากที่เสด็จกลับมาจากการทอดพระเนตรสุริยุปราคาหมดดวงที่ตำบลว่ากอแขวงเมืองประจวบคีรีขันธ์แล้วนะคะว่าพระอาการเป็นอย่างไร ค่อยหนักลงค่อยคลายขึ้นอย่างไรแล้วเหตุไฉนพระองค์จึงมีพระราชกระแสตรัสสั่งถึงผู้ที่จะสืบราชสมบัติออกไปเช่นนั้นเราจะมาเล่าตามความที่มีบันทึกไว้ในพระราชพงศาวดารให้ฟังนะคะเดี๋ยวขอเริ่มความเลยก็แล้วกัน ครั้นเวลายามเศษเสด็จกลับประทับในพระบรมมหาราชวัง ให้ครั่นพระองค์ทรงพระประชวร ไม่เสด็จออกว่าราชการ เสวยพระโอสถข้างที่ณวันอาทิตย์เดือน10ขึ้น13ค่ำ เวลาทุ่มเศษ ทรงจับสั่นไปจนเวลา2ยามเศษ ครั้นส่างจับแล้วรับสั่งให้หาพระเจ้าน้องยาเธอ กรมขุนวรจักรธารานุภาพ เข้าไปเฝ้าในที่ทรงพระประชวร จึงรับสั่งให้ประชุมหมอหลวง มีชื่อประกอบพระโอสถถวาย กรมขุนวรจักรธารานุภาพ ก็รับพระบรมราชโองการออกมาสั่งให้หลวงทิพจักษุประกอบพระโอสถเข้าไปตั้งถวายณวันพุธเดือน10แรม8ค่ำ เรือกลไฟเจ้าพระยา เข้ามาถึงกรุงเทพมหานคร เวลาบ่าย4 โมงโปรดให้เลื่อนขุนศรีสยามกิจเป็นหลวงศรีสยามกิจ ไวยกงสุลสยามเมืองสิงคโปร์ โปรดให้เข้ารับนามสัญญาบัตรต่อพระหัตถ์ ในที่พระประชวร แต่สัญญาบัตรนั้นให้พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าอุณากัน ประทับพระราชลัญจกรแทน ด้วยพระกำลังน้อย ดำรงพระองค์ขึ้นมิใคร่จะได้ แต่ทรงพระอุตสาหะเซ็นพระนามให้เป็นสำคัญ แล้วรับสั่งให้หลวงศรีสยามกิจไวยกงสุลกลับไปเมืองสิงคโปร์ด้วยเรือเจ้าพระยา ต่อไปเราจะมาพูดกันถึงเรื่องเมื่อพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4ทรงพระประชวรแล้วอาการเนี่ยไม่ดีเลย พออาการเห็นไม่ดีแล้วเนี่ยเขาทำกันอย่างไร เขาเริ่มรู้แล้วว่า เห็นทีเนี่ยพระอาการเนี่ย คงจะอยู่ได้อีกไม่กี่วันหรอกพูดโดยภาษาเร็วๆก็ว่าอย่างเงี้ยนะฮะว่า อีก3วันท่าน7วันท่านก็คง จะสิ้นพระชนคงจะสวรรคตหรอก ก็จึงได้ตั้งกองล้อมวงตั้งกองล้อมวงในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงให้ทหาร อารักขาพระราชวังเอาไว้ก็คือพระราชวังขององค์รัชทายาทด้วยแล้วก็ราชวังหลวงด้วยที่รัชกาลที่4ทรงประชวรอยู่ก็คือให้รักษาการให้มันกวดขันยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ พณหัวเจ้าท่าน เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ที่สมุหพระกลาโหม จึงว่าแก่ พระวงศานุวงศ์ว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอกรมขุนพินิจประชานาถ ซึ่งเป็นพระราชโอรสผู้ใหญ่ ก็ประชวรอยู่ด้วย ไม่ควรจะประมาทนิ่งเพิกเฉยเสีย ท่านเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์จึงมีประสาทสั่งให้ตั้งกองล้อมวงป้องกันพิทักษ์รักษาพระบรมมหาราชวังและที่ตำหนักสวนกุหลาบไว้ มิให้ผู้ใด ไม่ควรกับตำแหน่งราชการของตัวเองเข้าไปเป็นอันขาด พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะคะท่านทรงประทับรักษาพระองค์อยู่ที่พระตำหนักสวนกุหลาบนะคะก็จึงให้ตั้งกองล้อมวงรักษาพระตำหนักสวนกุหลาบนั้นไว้ด้วย จึงสั่งให้พระยาศรีหราชฤทธิ์ไกรทายนามและเจ้ากรมปลัดกรมพระตำรวจนอกซ้ายขวา ทหารอย่างยุโรปประจำซองล้อมวง และข้าราชการที่มีตำแหน่ง ก็ให้ไปรักษาอยู่ทุกแห่งทุกตำบล แสดงว่า มันทะแม่งทะแม่งมากแหละ คือพระอาการของรัชกาลที่5ก็ทะแม่งทะแม่ง พระอาการของรัชกาลที่4ก็ทะแม่งทะแม่งคือพระอาการเพียบหนักแล้วล่ะ ต่อไปเป็นการประชุมหมอหลวงเพื่อถวายพระโอสถรักษาในความพระราชพงศาวดารนี้ว่าอย่างไรเรามาฟังกันต่อค่ะณวันอังคารเดือน10แรม4ค่ำ เวลาเช้า4 โมงเศษ พระอาการกำเริบมากขึ้น ให้ทรงเชื่อมกระหายน้ำพระกยาเสวยถอยลง พระอาการแปรไปข้างอุจจาระธาตุ พระวงศานุวงศ์ท่านเสนาบดีปรึกษาพร้อมกันเห็นว่า หลวงทิพจักษุถวายพระโอสถมาก็หลายวันแล้วพระอาการหาคลายไม่ จึงให้ประชุมหมอหลวงว่า ผู้ใดจะรับฉลองพระเดชพระคุณได้ หมอทั้งปวงก็นิ่งอยู่ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิท จึงรับฉลองพระเดชพระคุณตั้งพระโอสถเข้าไปถวายหลายเวลาพระอาการก็ไม่ถอยณวันจันทร์เดือน11ขึ้น5ค่ำเวลาย่ำเที่ยงแล้วพระอาการกำเริบขึ้นอีก ทรงพระอาเจียนพระโลหิตตกเป็นลิ่มเหลวบ้าง ทรงรับด้วยพระภูษาซับพระโอษฐ์ ให้ป่วนพระนาภี จึงรับสั่งให้หาพระยาบุรุษรัตนราชพัลลภ พระประเสริฐศาสตร์ดำรงเข้าไปเฝ้าในที่ จึงรับสั่งว่าพระโรคมากอยู่แล้ว ถ้าเห็นพระอาการเหลือปัญญาแพทย์หมอ ก็ให้กราบบังคมทูล อย่าให้ปิดบังไว้ จะได้จัดแจงการแผ่นดินให้เรียบร้อย พญาบุรุษรัตนราชพัลลภ พระยาประเสริฐศาสตร์ดำรง กราบทูลว่า ข้าทูลละอองธุลีพระบาท ที่ป่วยอาการมากกว่าที่พระโรคก็มี ได้รับพยาบาลหลายมามาก จึงโปรดให้พระประเสริฐดำรงเข้าถวายพระโอสถต่อ ครั้นเวลาค่ำประมาณ2 ทุ่มเศษ ไปพระบังคนหนัก พระโลหิตเจือพระบังคนออกมาก็รับสั่งว่าพระโรคครั้งนี้เห็นจะไม่คลายณวันอังคารขึ้น11ค่ำเดือน6รับสั่งให้หาพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงเทเวศวัชรินทร์ กรมหลวงวงศาธิราชสนิท ท่านเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ที่สมุหพระกลาโหม เข้าไปเฝ้าที่ทรงพระประชวร จึงมีพระราชดำรัส ราชานุญาตสรรพกิจการพระนครมอบให้ปรึกษากันอย่าให้ราษฎรได้ความเดือดร้อน พอท่าน รับสั่งหาสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอทั้งสอง แล้วก็ท่านพระยาศรีสุริยวงศ์เข้ามาตรัสราชการงานแผ่นดินแล้วเนี่ย ท่านต่อไปเนี่ยท่านทรงมีพระกระแส ตรงนี้แหละค่ะสำคัญ ว่าท่านกำลังเดินเกมการเมืองอะไรอยู่ พระราชกระแสอันนี้เป็นพระราชกระแสพระราชดำริถึงผู้ที่จะสืบราชสมบัติต่อไป ความในพระราชพงศาวดารเป็นเช่นใดเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ รุ่งขึ้นณวันพุธเดือน 11 ขึ้น 7 ค่ำ พระราชทานพระราชหัตถ์ เชิญออกมายังพระที่นั่งอนันตสมาคม ให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงกรมขุนและท่านเสนาบดี อ่านความในพระราชหัตถ์มีว่า พระราชดำริทรงเห็นว่า ซึ่งจะสืบพระราชสุริวงศ์ต่อไปภายหน้านั้น พระเจ้าน้องยาเธอ พระเจ้าลูกยาเธอ พระเจ้าหลานเธอ ก็ให้ปรึกษากันจงพร้อม แล้วแต่จะเห็นท่านผู้ใดมีปรีชาควรจะรักษาแผ่นดินได้ก็ให้ยกขึ้นเถิด ครั้นณวันอาทิตย์เดือน 11 ขึ้น 11 ค่ำเวลาย่ำรุ่งแล้ว มีพระบรมราชโองการ ให้หาพระยาบุรุษรัตนราชพันลบเข้าไปเฝ้า จึงรับสั่งว่าทรงพระประชวรครั้งนี้เห็นจะเหลือมือหมอหลวงแล้ว ถ้าเพลี่ยงพล้ำลง ท่านผู้มีความสวามิภักดิ์และข้าหลวงเดิมก็จะเสียใจว่าพยาบาลไม่เต็มมือ จึงพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ว่าผู้ใดมีหมอยาก็ให้ถวายเถิด ขณะนั้น พระราชัยสวรรยา เจ้ากรมพระคลังในซ้ายซึ่งเป็นข้าหลวงเดิมรับฉลองพระเดชพระคุณประกอบพระโอสถพลัยกับเกลือเจือด้วยเวทมนต์ถวาย ครั้นทรงเสวยแล้วพระอาการที่แน่นพระอุระก็ถอยลง จึงมีพระบรมราชโองการรับสั่งให้หาเจ้าต่างกรมและขุนนางผู้ใหญ่มาพร้อมกันที่พระที่นั่งอนันตสมาคม จึงโปรดให้พนักงานนำสิ่งของซึ่งเป็นของส่วนพระวงศานุวงศ์และท่านเสนาบดีถวายไว้เฉลิมพระชนพรรษาใหญ่ ส่วนของใครก็ให้พระราชทานคืนไปทุกคน เว้นไว้แต่พระเจ้าน้องยาเธอสมเด็จเจ้าฟ้ามหามาลา กรมขุนบำราบปรปักษ์ ได้พระราชทานตลับทองคำลงยาใส่ทองคำบางสะพานหนัก5 ตำลึง ลงยันด้วยพระดินสอเพชร นาฬิกาใหญ่ซุ้มหนึ่ง มีเข็มดูวันเดือนปีทุ่มโมงกับพระปทุมทำด้วยศิลาองค์หนึ่ง กรมขุนวรจักรธารานุภาพได้พระราชทานนาฬิกาใหญ่ มีแก้วเลี่ยมครอบ มีเข็มดูวันเดือนปีทุ่มโมง พร้อมมีประหลอดดูร้อนดูหนาว พณหัวเจ้าท่านเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ได้พระราชทานหีบงากรอบทองคำมีเครื่องสำหรับเขียนหนังสือพร้อมทุกสิ่งทำด้วยทองคำประดับเพชรทับทิมมรกต คิดดูราคามากกว่า100 ชั่ง แล้วพระราชทานทานเงินอีก 1,000 ชั่ง ครั้นณวันจันทร์เดือน 11ขึ้น 12 ค่ำเวลาย่ำรุ่งแล้ว พระราชทานพระธรรมรงค์เพชรใหญ่ราคา100 ชั่งบูชาในพระพุทธบุษยัตรัตนจักรพรรดิพิมลมณีใหม่ องค์หนึ่ง แล้วรับสั่งให้หาพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ พระยาบุรุษรัตนราชพัลลภเข้าไปเฝ้า จึงรับสั่งถามถึงพระอาการของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมขุนพินิจประชานาถซึ่งทรงพระประชวรอยู่ณพระตำหนักสวนกุหลาบ พระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์กราบทูลว่าพระอาการพระเจ้าลูกยาเธอคลายขึ้นแล้ว จึงรับสั่งว่าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ก็มีความชอบอยู่ในแผ่นดินเป็นอันมาก ยังไม่ได้เลื่อนยศศักดิ์และพระราชทานสิ่งของให้สมควรกับความชอบเลย จึงพระราชทานกระบี่ฝักทองศีรษะนาคประดับพลอยเหมือนอย่างเจ้าต่างกรม ให้พระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์เล่มหนึ่ง แล้วขอฝากพระเจ้าลูกยาเธอสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนพินิจประชานาถด้วย ท่านก็บอกว่าเจ้าพญาสุรวงศ์ไวยวัฒน์เนี่ยทำความดีให้กับแผ่นดินมามากนะแต่ว่ายังไม่ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งยังไม่ได้มี สิ่งของใดที่จะเป็นความดีความชอบให้เลยนี่ก็เป็นเกมการเมืองอย่างหนึ่งคือท่านกำลังจะฝากฝังลูกชายใหญ่ท่าน กับสมเด็จ เจ้าพญาสุรวงศ์ไวยวัฒน์นะฮะท่านก็จึงพระราชทาน กระบี่ฝักทองศีรษะนาค ซึ่งกระบี่ฝักทองศีรษะนาคเนี่ยจะพระราชทานให้สำหรับเจ้านายที่เป็นเจ้าต่างกรม แต่นี่ท่านพระราชทานให้กับเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์เท่ากับพระราชทานให้กับขุนนางนะคะไม่ได้ให้กับเจ้าต่างกรม เพราะนี้ก็จึงเป็นนัยยะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ครั้นรุ่งขึ้นณวันอังคารเดือน 11 ขึ้น 13 ค่ำเวลาเช้า 4 โมงเศษ โปรดให้เจ้าพนักงานนำเอาทองลิ่มและเงินตราออกมาพระราชทานให้หมอนวดหมอยา และจ่าหุ้มแพรมหาดเล็ก ที่ได้เข้าไปพยาบาลพระโรค พระองค์ทรงรักษา แล้วก็หลวงราโชวาทหมอนวดนายจ่าเรศมหาดเล็ก ได้ทองคำคนละลิ่มละลิ่มหนึ่งหนัก6 ตำลึง พระประเสริฐศาสตร์ดำรงหลวงทิพจักษุ ขุนราชวรโอสถหมอยาได้เงินตราคนละ1 ชั่ง 10 ตำลึง ยังผู้อื่นอีกก็ได้ตามเมื่อยมากน้อย วันพุธเดือน 11 ขึ้น 14 ค่ำ รับสั่งให้หาพนะหัวเจ้าท่าน ที่สมุหพระกลาโหมเข้าไปเฝ้า รับสั่งถามด้วยราชการและการอื่นๆอีกเป็นหลายข้อ พนะหัวเจ้าท่านที่สมุหพระกลาโหมกราบทูลโดยการที่จัดไว้เสร็จแล้วทุกประการ จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าโสมมาวดี พนะหัวเจ้าท่าน เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์นำพระธรรมรงค์กับประคำเครื่องแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ประคำสายนี้พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าจะพระราชทานเหมือนอุดมรัตราศีบังเอิญให้เจ้าพนักงานหยิบผิด ไปหาใช่องค์นี้ไม่ ไปพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนพินิจประชานาถณพระตำหนักสวนกุหลาบ แล้วพระราชทานบัญชีเงินบัญชีของให้พนะหัวเจ้าท่านเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ที่สมุหพระกลาโหมแจกพระเจ้าลูกยาเธอองค์ละ30 ชั่งคือ พระองค์เจ้ากฤษดาภินิหาร1พระองค์เจ้าคัดคนางยุคน1พระองค์เจ้าสุขสวัสดิ์1พระองค์เจ้าทวีถวัลยลาภ1พระองค์เจ้าทองก้อนใหญ่1พระองค์เจ้าเกษมสันตโสภาค1พระองค์เจ้ากำมลาศเลอสัน1รวมเป็นเงิน210 ชั่ง แล้วรับสั่งให้พนะหัวเจ้าท่านเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ที่สมุหพระกลาโหม บอกข้าทูลละอองผู้ใหญ่ผู้น้อยว่าพระอาการที่ทรงประชวรครั้งนี้มากอยู่ เห็นจะไม่ได้อยู่ช่วยท่านทั้งปวง รักษาแผ่นดินต่อไปแล้ว ซึ่งได้ผิดพลั้งเหลือเกินต่อกันฉันใดก็อย่าได้มีเวรเลย ครั้นเวลาบ่าย5 โมงรับสั่งให้พระยาศรีสุนทรโวหารเข้าไปเฝ้า จึงรับสั่งให้พระยาศรีสุนทรโวหารจดคาถาเป็นคำมคธพระราชนิพนธ์แล้วรับสั่งถามพระยาศรีสุนทรว่ารับสั่งดังนี้ผิดเพี้ยนอย่างไรบ้าง พระยาศรีสุนทรโวหารกราบทูลว่าที่ทรงตรัสอย่างนี้มิผิดเพี้ยนแต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดเหมือนหนึ่งปกติไม่ประชวร จึงรับสั่งว่าพระอาการเพียงนี้แล้วก็ยังไม่ฟั่นเฟือนสติ ทรงพระคาถาได้จนจบให้พระศรีสุนทรออกไปคัดลอกแล้วให้มหาดเล็กเชิญธูปเทียนเท่าพระชันษาและพระคาถาไปลาพระสงฆ์ราชาคณะทุกพระอารามหลวง คือพระองค์ก็จะแสดงสัญญาว่าสิ่งที่พระองค์ได้กล่าวได้สั่งเสียเอาไว้เนี่ยว่าก่อนที่พระองค์จะสวรรคตเนี่ย พระองค์ไม่ได้ทรงพระสติฟั่นเฟือนหรือว่าทรงวิปลาสอะไรไปเพราะว่า ประหนึ่งว่าคนไม่ได้ป่วย นะฮะก็คือพยายามจะแสดงว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้ป่วยมากสติยังดีอยู่ขนาดพูดเป็นภาษาบาลีเป็นภาษามคธก็ยังไม่ผิดเพี้ยนอะไร แสดงว่ายังจำได้ดีอยู่อะไรทำนองเนี่ยนะฮะแล้วรับสั่งต่อไป ย้อนกลับไปว่าพระองค์เดินเกมการเมืองตรงนี้ว่า ถ้าแม้นพระองค์หาไม่แล้วเนี่ย จะให้ใครก็ได้ขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินไม่จำเป็นจะต้องเป็นพระเจ้าลูกยาเธอท่านบอกว่าเป็นพระเจ้าน้องยาเธอก็ได้พระเจ้าหลานเธอก็ได้ เพราะว่าถ้าเราหากเราย้อนไปดูพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา เจ้านายที่เป็นเจ้านายในสมัยอยุธยาที่พระชนมายุพรรษายังน้อยเนี่ย ไม่รอดเลยสักรายจะต้องมีเหตุอันตรายต่างๆนานา จะต้องมีอันเป็นไปทุกพระองค์พระองค์ก็ หวั่นพระราชหฤทัยว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอของพระองค์เนี่ยก็คือรัชกาลที่5เนี่ยอาจจะเกิดเหตุเพศภัยอะไรขึ้นก็ได้ท่านก็จึงไม่ได้ลงสัตยาบันลงไปว่าจะให้ลูกชายของท่านเนี่ยเป็นท่านก็เดินเกมการเมืองตรงเนี้ยเอาไว้ว่าให้ใครก็ได้เจ้านายองค์ไหนก็ได้ที่มีปัญญาพอจะรักษาบ้านเมืองเอาไว้ก็ให้คิดอ่านกันเอาเถิด ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ในความพระราชพงศาวดารยังไงถ้ามีอะไรที่ดิฉันพูดไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยท่านก็ คอมเมนต์มาบอกดิฉันด้วยกันแล้วกันนะฮะจะได้ปรับปรุงแก้ไขยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ดิฉันในการทำรายการต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ